สวัสดี FC ช่องสูตรหวยมหัศจรรย์นะครับ วันนี้มาพบกับนะครับแนวทางนะครับรัฐบาลไทยประจำงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับนะ สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่ 2 ของแนวทางนะครับ รัฐบาลไทยนะครับ ก็เหมือนเดิมครับนะก็จะเป็นสูตรหน้าตาเดิมๆแต่ว่าวิธีการคิดก็จะ แปลกแตกต่างกันออกไปนะครับ ซึ่ง คลิปนี้ก็จะเป็นสูตรเทียบครับสูตรสำหรับเทียบนะครับไม่ใช่เจาะนะครับ เทียบหมายความว่าเทียบเอาตัวที่เราชอบนะว่ามันตรงกับตัวนี้ไหมเพราะว่า ดูจากลักษณะการเดินของสูตรเนี่ยครับก็ เดินดีครับเข้ามาหลายงวดแล้วครับเข้ามางวดแต่ว่าชุดตัวเลขจะเยอะนะครับชุดตัวเลขจะเยอะ แล้วก็เหมือนเดิมครับแอดก็จะใส่นะครับสูตรไว้ครับสูตรหมายความว่าใส่ สูตรในช่องตารางครับว่าเวลาคีย์ ตัวเลขลงไปมันก็จะเด้งตัวเลขนะขึ้นมาครับเดี๋ยวเราก็จะมา ดูว่าตัวเลขที่เราคำนวณได้เนี่ยมันจะตรงกับผลที่ออกไหมนะครับก็ ย้อนไปของปีที่แล้วครับก็ไม่ต้องไกลมากครับวันที่ 16 เดือน 10 ปี 2567 นะครับ ก็อย่างที่เห็นครับอันนี้ก็สูตรเดิมๆนะครับนะสูตรบวกลงมาเรื่อยๆนะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นผลนะครับ เป็นผลของงวดถัดไปที่จะออกนะครับส่วนนี้ก็จะเป็นรางวัลที่1นะครับอันนี้เป็นรางวัล2ตัวล่างนะครับของงวดที่เราจะเอามาคำนวณนะครับ อันนี้คือผลที่ออกนะครับ3ตัวบนแล้วก็2ตัวล่างนะครับ ส่วนตำแหน่งพวกนี้ครับนะแอดก็พิจารณาดูแล้วว่าตำแหน่งเนี่ยเป็นตำแหน่งที่น่าสนใจนะครับ น่าสนใจครับก็ดูตามสีนะครับ ทุกตำแหน่งที่ลงสีไว้นี่คือเป็นการให้ค่าบวก1ลบ1นะครับ <coughs> เดี๋ยวมาดูกันเลยว่าตัวเลขตัวไหนจะน่าสนใจนะครับนะ ก็ตามสีเลยครับเดี๋ยวจะคีย์ไปเลยแล้วก็คิดไปเลยครับ นะครับ <coughs> อันนี้นะครับเป็น นะครับ2ครับ ครับ2นะครับ สีฟ้าเป็น1ครับ สี ม่วงอ่อนเป็น6ครับ <coughs> สี นี้เป็น3นะครับนะเดี๋ยวมาดูผลกันเลยนะครับ ก็ไปทีละงวดช้าๆนะครับ <coughs> อย่างที่บอกครับมันเป็นสูตรเทียบนะครับตัวเลขมันจะเยอะนะครับ เทียบที่1ก็จะมี6 6 9ชุดนะครับเทียบที่2ก็จะมีทั้งหมด9ชุดเหมือนกันนะแต่ก็มาดู ผลนะครับ32ครับ มาล่างนะครับ นะครับเอ้ย เขาเป็นสีเขียวอ่อนแล้วกันจะได้ดูเห็นตัวเลขชัดๆนะครับ มาล่างนะครับมาล่างนะครับ แล้วก็จะเห็นตำแหน่งเนี่ยครับ ตำแหน่งแถวที่4นะครับแถวที่3ขอไปแถวที่3นะครับ หลักหน่วยและหลัก10นะครับตำแหน่งนี้นะครับสูตรนี้เทียบ2ครับ หลักร้อยกับหลักพันนะครับก็เป็นเทียบ1นะครับถ้าจะวางไว้แบบนี้นะครับ ก็จะเห็นว่ามันก็มานะครับ3 2มา เดี๋ยวจะตีกรอบว่าคู่ไหนมันจะ โดดเด่นกว่ากันครับ มาล่างแต่แอดอยากให้มาล่างตลอดเพราะว่ามัน ซื้อง่ายนะครับนะ3 2ก็ถือว่า เข้านะครับต่อไปนะครับ7ครับ7ครับแล้วก็ สีฟ้าก็เป็น5นะครับ สีจะเป็น0ตรงนี้เป็น2นะครับ อย่างที่บอกครับมันมาได้ทั้งบนทั้งล่าง ก็สลับกันไป บนขออนุญาตเป็นสีเขียวเข้มนะครับเขียวแก่ไปเลย นะก็จะเป็น ชุดนี้เนี่ยมันสลับกันนะครับ มันเดินสลับกันแบบนี้หรือเปล่านะ ชุดนี้ชุดนี้นะครับ แต่ถ้าซื้อทั้งหมดนี้เอาไม่ไหวนะครับขาดทุนแน่นอนนะครับ ต่อไปนะครับ4แล้วก็4ครับ3กับ7นะครับ3แล้วก็7นะครับ ผลนะผลที่ออกนะครับ มาบนครับ มาบนครับ บนก็ อันนี้เลยนะ ก็มีอยู่2คู่นะครับในค่าบวก1ลบ1ครับ ต่อไปก็เป็น7กับ2นะครับ2ครับตัวนี้ก็จะเป็น9แล้วก็9ผลนะครับ6 3 5มาบนนี้แล้ว ครับก็จะเป็น หลักร้อยแล้วก็หลักพันนะครับแถวที่3หลักร้อยหลักพัน ต่อไปก็ เป็น5นะครับแล้วก็1แล้วก็9แล้วก็3มาดูผลกันเลย5 1นะมาล่างครับกลับมาเดินล่าง นี่หลักร้อยหลักพันนี้มันเดินดีจังเลยนะ หลักร้อยหลักพันเนี่ย หลักร้อยหลักพันนะครับ ต่อไปเป็น3นะครับแล้วก็5 4นะครับแล้วก็1คุ้นๆจังเลย นะครับ ผลที่ออก3 2 2 3หลักหน่วยแล้วก็หลักสิบ แล้วก็นะครับนะ ของงวดวันที่ 1นะครับ ไม่ใช่5แล้วก็1ส่วนตัวนี้เป็น8แล้วก็0นะครับ นี่เลย มีทั้งหมดกี่ชุดเนี่ย9 2 18 18ชุดนะครับ ถ้ามันจะดีก็มันก็ควรจะไปชนกับ สูตรแรกที่เป็นเลขกำลังวันหรือเปล่านะครับก็เดี๋ยว ให้ FC นะครับแคปเนี่ยนะครับทั้ง18ชุดเนี่ยไปเทียบดูก็ว่ามันตัวไหนที่มันตรงกับ คลิปแรกสูตรตัวแรกที่ วางไว้กับตัวรัฐบาลไทยนะครับก็จะสามารถตัดได้ อีก ครั้งหนึ่งครับนะ อีกรอบหนึ่งนะครับก็ตัดจาก18ชุดก็อาจจะเหลือเท่าไหร่ไม่รู้เราไปเทียบกันดูนะครับนะแล้วก็ ส่วนถ้าจะชอบตัวไหนก็เลือกเอานะครับแต่แอดว่า งวดนี้นะครับวันที่2เนี่ยวันที่1นะครับ1 กุมภาพันธ์เนี่ยแอดว่าน่าจะนะส่วนตัวชอบนะครับ6นะ6กับ7นะครับ6กับ7นี่น่าจะมา6กับ7นี่น่าจะมาแต่ชอบ6มากกว่านะ6 ก็เดี๋ยวลองดูตามที่ชอบนะครับ แล้วก็เดี๋ยวนะครับอีกนิดนึงนะครับ ด้วยความที่มันเป็น กี่ชุดเนี่ย ด้วยความที่มันเป็นทั้งหมด9 2 18 18 ชุดเนี่ยอาจจะให้อีกสูตรหนึ่งไปตัดเอาเป็นตัวเด่นแล้วกันนะครับเป็นตัวเด่น เป็น เรียกว่า3ตัวมา1ตัวนะครับก็จะใช้นะครับ อันนี้เป็น เลขรางวัลที่1นะครับเราจะใช้ หลักหน่วยแล้วก็หลักร้อยบวกกัน ได้เท่าไหร่ ได้เท่าไหร่ก็ให้ค่าเป็นบวก2ลบ2อย่างตัวนี้นะครับ9บวก2นะครับเป็น11เอา1มาวางไว้กันเลยนะ ให้ค่าบวก2ลบ2ก็จะเป็น9 1 3นะ มาไหมนะครับนี่ครับ3มานะครับ โอเคนะครับ ตัวนี้0บวก4เป็น4ก็จะเป็น2 4 6นะครับ มาไหม2มานะครับ ให้4ชนกัน นะครับ เอาตัวนี้ไปตัดกับพวกนี้อย่างตัวนี้ครับ2 4 6ก็มี4มี4สูตรเทียบที่หนึ่งก็มี4มี6เนี่ยครับ แล้วก็2นี่ ประมาณนี้ครับตัดออกไปได้เยอะพอสมควรนะครับ ต่อไปนะครับก็2บวก1นะครับนี่ครับ2บวก1ก็เป็น3นะครับ เป็น1 3 5ก็จะเป็นนี่ครับ เป็น3มานะครับ ต่อไป8บวก3เป็น11นะครับเป็น1 9 1 3นะครับ ตัวเลขที่ตัดไปจะได้มากได้น้อยนะก็บอกไม่ได้ครับมันตัวเลขมายังไง ก็ตัดไปตามนั้นนะครับ ก็3มาครับนี่ครับ3ก็ตรงกันนะครับ ต่อไปก็8บวก3มาได้1แล้ว9 1ก็3นะครับ นี่ นี่ นะครับ ต่อไป2บวก9ก็ได้11ก็เป็น1ละ9 1 3นะครับ3มา ประมาณนี้ ตัวสุดนะก็7บวก9ก็เป็น6นะครับ ก็จะเป็น4 6 6แล้วก็8นะครับ ก็เดี๋ยวจะตีกรอบให้นะครับ ส่วนจะเหลือกี่คู่นะก็เดี๋ยวก็มาดูทีหนึ่งนะครับ ก็มี4 4นี่นะครับ มี6นะครับ แล้วก็ copy ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บนะฮะ8นะครับ นะครับ4 6 8นะครับ ใครชอบ4ก็นี่เลยใครชอบ6ก็นี่เลย ใครชอบ8ก็นี่เลยครับ8 9 8 0 8 1นะครับ ก็มาได้ทั้งนี่เลยครับ ตัดออกไปครึ่งหนึ่งนะครับนะก็เลือกเอาตัวที่ชอบแล้วกันนะครับ แต่แอดส่วนตัวนะครับนี่ครับ นะ ถ้าใครดูมาถึงตัวนี้ก็นี่ครับ ส่วนตัวชอบตัวนี้นะครับ นะ ศูนย์จะมาไหมไม่แน่ใจนะครับ นะก็วันนี้ก็ ประมาณนี้ครับเดี๋ยวจะลงให้อีกประมาณ 2-3 คลิปนะครับ สำหรับรัฐบาลไทยแล้วก็คลิปสุดท้ายก็เป็นชุด สรุปนะครับนะก็ วันนี้ก็ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ